ศูนย์สี่ อู่ประกอบเซอร์วิสชัยอะไหล่ยนต์เอคอกซิ่งสถานีส้มแปดสิบแปดกิจไพศาลการไฟฟ้า เค เอ็น ที Transport ไปแล้วครับ ลงน้ำไปวิ่งลุยน้ำครับ ออกแบบแบบไหนเอา ดินดินแข็งครับเอาริมดินแข็งครับ แล้วก็ตอนขึ้นไปจะเอียงๆนะครับ ตอนรถรุ่นใหม่ๆนี่เขาเรียกว่ามี traction control จะช่วยใน control ในเรื่องของการขับขี่การยึดเกาะถนนในเนินเอียงเนินลาดชันได้
คิดว่าขึ้นไหมพี่เบนซ์คันเนี้ย
จุดนี้นะครับทางเสนกออกแบบมองไว้ว่าน่าจะแข็งที่สุดแล้ว เสนกมองว่าน่าจะแข็งนะครับไม่ต้องไปติดนะครับด้านซ้ายด้านขวาตรงนู้นแล้วหลัก winch เห็นครับวิ่งวิ่ง winch ใกล้ โคไดสั่งเก็บ winch ครับจุดนี้แข็งจริงครับแข็งแล้วตอนนี้ตอนขึ้นนะครับมันจะแผลถลายไปดึงไปถึงจุดจุดนิ่มเลยหรือเปล่า ท้ายมันลากไปจุดนิ่มครับเสียนกเอาล้อไปทางซ้ายครับเพื่อบังคับให้รถนั้นนะครับอยู่เพื่อไม่ให้ถึงต้นไม้เสียนกหักซ้ายเพื่อจะไม่ให้ถึงต้นไม้โอเคครับขึ้นจุดแข็งขึ้นไม่ได้ครับออกแบบอีกแบบหนึ่งครับเราได้เห็นฝีไม้ลายมือการออกแบบในการขับขี่ที่แตกต่างกันไปนะครับ เสียนกเลือกที่จะนก เอ็น บี เลือกจะมาจุดซ้ายสุดเลยนะครับมาจุดซ้ายสุด ทีนี้ เหลือโคเดเวอร์ครับจะติดไม่ติดถ้าติดต้องล็อก belt ถ้าไม่ติดไม่กดเวลาถ้าไม่ติดต้องขึ้นรถครับต้องขึ้นรถก่อนกดเวลา ต้องขึ้นรถครับต้องขึ้นรถ ต้องขึ้นรถครับต้องขึ้นรถแล้วเก็บอุปกรณ์ล็อก belt อีกต่างหาก ขึ้นรถคล้อง belt คล้อง belt แล้วต้องมากดอ้าวปิดปิดประตูออกออกมากดเวลา โอเคครับ สองนาทีสี่สิบสี่สิบสองสี่สิบสาม สองนาทีสี่สิบสามวินาที